สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง capknowledge นะครับ วันนี้ผม อยู่ที่สวน NJ Garden นะครับ ก็ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งที่เป็นตำนานของ ในวงการหม้อข้าวหม้อแกงลิง นะครับ แต่บุคคลท่านนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่า ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ พี่ท่านหนึ่งที่เขา มีความสนิทชิดใกล้กับบุคคลในตำนานท่านนี้ เป็นคนที่ให้ชื่อเล่น กับหม้อ สายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ไวกิ้งและไทเกอร์นะครับ เดี๋ยว เรื่องราวความเป็นมาประวัติ ของบุคคลท่านนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังจาก พี่เขากันนะครับ เอ้าพี่ครับ โอ้โหเจอแล้วพี่เจ้าของสวนป่ะเนี่ย
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของสวนป่ะเนี่ย
อ๋อ
หรือลูกน้องเนี่ย นี่ลูกน้องป่ะครับ
จริงๆเมื่อก่อนเป็นเจ้าของครับ
อ๋อฮะ
แต่ตอนนี้ก็เป็นผู้อยู่อาศัย
เอาแล้วเจ้าของอยู่ไหนฮะ เจ้าของ
เจ้าของตัวจริงเหรอครับ
ครับ
ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
แล้วเราไม่เชิญผมนั่งเหรอฮะ หรือว่าไง
อ๋อ <laughs> แล้วแต่สะดวกเลยฮะครับผมอันนั่ง
อ๋อโอ้โห โอเคครับ
ครับยังไง ไปไงมาไงครับเนี่ย
ไปยังไงมาไงก็เดินมามั้งครับ
อ๋อ <laughs> เหมือนเดิมเหมือน
กาแฟโอ้ยโอ้ยนี่มัน
ครับผม อ้าว
โอ้โหเดี๋ยวดูดิดูดิ
แน่
ดูดิโอ้ยไหนดูดูกาแฟดิโอ้โห
ครับผม
กินถึง
กินทะลุแมส
ทะลุแมสเลย
ครับผม
สล็อต
ดีมากดี
Roasted Coffee นี่เป็นสปอนเซอร์ฮะ
ของเขาดีจริง ของเขาดีจริงของเขาดีจริง
เป็นสปอนเซอร์ของรายการเรา
อ๋อใช่ใช่
อันนี้คือเจ้าของสวนจริงๆครับพี่กฤษดาพี่กฤษดามหานครใช่ปะ
ครับครับผม ครับผม <laughs> กัมพูชาครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่เอาก็บุตรรัตน์
ไม่ใช่ฮะ
พี่กฤษดาบุตรรัตน์นะครับเป็น
อันนั้นดูยิ่งใหญ่ไป
คือพี่เขา ขายหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ครับผม
อยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักร แล้วก็ทีเนี้ย เมื่อกี้ที่ผมพูดถึง ตอนเปิดผมพูดถึงบุคคลในตำนานท่านหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกว้างขวางในวงการหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เรียกว่าทำให้วงการหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ฮะ
รู้จักทั้งตั้งแต่เด็กตัวน้อยจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่เลย
แล้วก็เป็นคนที่ตั้งชื่อเล่น
ไวกิ้ง
ไวกิ้งและไทเกอร์
อ่า ใช่ไทเกอร์
ใช่ครับ คือบุคคลนี้ชื่อว่า
พี่เปียก
พี่เปียกเขาชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ใช่ ก็สุรศักดิ์
อ๋อพี่เปียกชื่อสุรศักดิ์ครับแล้วแต่ตอนนี้ท่าน
เสียไปแล้วเป็นโรคประจำตัว
เสียไปแล้ว
นะครับ
อ๋อครับคือที่ผม
เสียไปหลายปีแล้ว
จะมาพูดถึงนี่ก็เพราะว่า ถือว่าเป็นการอุทิศให้กับพี่เปียก นะครับแล้วซึ่งผมมาทำช่องเนี่ยก็จะ ไปทำความรู้จักกับโปรต่างๆด้วยแล้วก็เลยอยากจะ พูดถึงพี่เปี๊ยกเป็นคนแรกคือให้เกียรติแกนะครับ
คือตอนที่เรามาขายต้นไม้ ขายส่ง พุธพฤหัสเนี่ยเมื่อก่อนขายแค่พุธพฤหัส
อยู่ด้วยกันติดกันเลยฮะ
เดี๋ยว ติดกันเลยคือมาปุ๊บมาอยู่ร้านติดกันตอนนั้นน่ะ
ติดกันเลย
ยังขายแบบต้นไม้แบบหลากหลายทั่วไปอะไรเงี้ยเป็นคนชอบทุกแนวทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้จักไอ้ต้นมะข้าวมะแกงลิงอะไรมากมายคือได้ยินแต่ตอนเรียนตอนอะไรเงี้ย พอมาอยู่ปุ๊บก็คือ ข้างพี่เปียกเลยโชคดี
อืม
คือพี่เปียกก็หลอกขายเลย
หลอกขายใช้คำว่าหลอกขายนะโอ้โห วันนี้ที่มาวันเนี้ยโอเคอ่ะ
ไม่ เราซื้อเองแหละคือหมายความว่า
อ๋อโอเค
เขาบอกเขาพูดแนะนำอะไรเงี้ย
อืม
พอปุ๊บเราก็แบบรู้สึก ชอบอะว้าวแบบเฮ้ยต้นไม้อะไรวะมันมีถุงด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
พอปุ๊บเนี่ยเริ่มซื้อแก่ต้นแรกทั้งที่จริงๆเรามาขายต้นไม้นะ
ซึ่งแต่ก่อนนั้นมันมีพี่เปียกกับใครนะที่
ถ้าจริงๆในวงการมะข้าวมะแกงลิงยุคนั้นเนี่ยก็ต้องหนึ่งคือพี่สาธิต
เออ พี่สาธิตใช่
พี่เสียเราเนี่ยพี่สาธิต
พี่สาธิต
แล้วก็มีพี่ทิ
พี่ทิพี่ทิโอเค
ถ้าตอนนั้นเนี่ยเด่นๆก็จะมีอยู่มีแค่นี้
แต่ก่อนนะช่วงยุคแรกเลยนะยุคแรกๆเลยอืม
แต่ก่อนเลยใช่ยุคแรกเลยยุคแรกเลย พี่สาธิตกับพี่ทิเนี่ยจะเป็นแบบแนวนำไม้เข้ามาเป็นไม้นอก
อืม อืม
เป็นมะข้าวมะแกงลิงพันนอกพันต่างประเทศอะไรเงี้ยหลากหลายแต่พี่เปียกเนี่ยเขาจะชำนาญเรื่องพันธุ์ไทยพันธุ์แท้พันธุ์พื้นเมืองบ้านเราอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ทำไมเขาถึงไปตั้งชื่อไวกิ้งกับไทเกอร์อ่ะ
ไวกิ้งใช่ไหมก็คือ
พี่พอรู้ไหม
ที่คุยกันมาตลอดเลยเนี่ยถามมาตลอดจนได้รู้ว่าคือว่า ไอ้รูปทรงของตัวไวกิ้งเนี่ยแกบอกว่าเหมือนเรือไวกิ้ง
เหมือนเรือไวกิ้ง
ใช่แกบอกมันเหมือนเรือไวกิ้งแกเห็นปุ๊บเนี่ยที่พังงา
เหมือนเรือไวกิ้ง
แกไปที่เจอที่แหล่งเลย
อ๋อที่อ๋อ อืม
แกก็เลยตั้งชื่อเลยว่าไวกิ้ง อ่า
อ๋องี้นี่เองก็คือเหมือนทรงเหมือนเรือ
ใช่ส่ วนไทเกอร์เนี่ยลายเหมือนเสือ
อ่ะฮะ
แกก็เรียกไทเกอร์
อ๋อแค่นั้นเองเลยอ๋อแต่ตอนนี้
ทับไปเลยใช่แค่นั้นเลยใช่
สายพันธุ์ไวกิ้งเนี่ยเขาก็ จะเป็นวงย่อยแล้ว
ใช่เยอะ
ก็จะเป็น ไปเป็นวงย่อยของ mirabilis ก็คือ mirabilis var globosa พี่ยังไงพี่แล้วพี่สนิทกับลุงเปียก
คือสนิทมากเพราะว่า เมื่อก่อนเลยพี่เปียกก็เคยเอามาข้าวมาแกงลิงมาเลี้ยงที่นี่
อ๋อเหรออ๋อเพราะตอนนั้นอ๋อจำได้ว่าพี่มีหม้อเยอะแต่ก่อนอืม
ใช่ตอนที่พี่ทำสวนใหม่ๆเนี่ย ใช่เมื่อก่อนเนี้ยมีแต่มะข้าวมะแกงลิงกับเฟิร์นเป็นหลัก
อืม เออ
แล้วก็มีไม้พวกสะสมคอลเลกชันไม้ใบพวกหน้าวงหน้าวัวเนี่ยแบบปะปาย
อืม อืม
แต่มีมะข้าวมะแกงลิงกับเฟิร์นเนี่ยเป็นหลักแล้วก็มะข้าวมะแกงลิงเนี่ยคือพี่เปียกเป็นคนเอามาจากบ้านมาไว้ที่สวนพี่
อืม อืมคือมาให้พี่
แล้ว ให้พี่เลี้ยง
ขยายพันธุ์ด้วยอ่า
ใช่ขยายพันธุ์เพราะว่าตอนนั้นคือที่แกจำกัด
อืม
แล้วพอดีเราทำที่ตรงนี้มาแกก็เลยเอามาฝากเลี้ยงใช่
อ๋อแล้วก็เลยแบบรู้จักกันสนิทกันอะไรแล้วก็ช่วยเหลืออะไรกันมาเลยอ๋อ
ขยายใช่ก็เลยสนิทกัน ใช่เพราะว่าหลักๆเนี่ยคือพี่เปียกจะเข้าออกสวนพี่ได้สบายตลอด
อืม
เพราะว่าเขาจะสนิทกับคนงานเรากับพ่อเรากับแม่เราคือรู้จักกันหมดเลย
อื ม
พออยู่ไปนานๆแล้วเหมือนกลายเป็นพี่น้องกันไปอะไรเงี้ย
ใช่เพราะไม้แกนี่คุณภาพนะ ไวกิ้งเนี่ยแดง
ใช่ใช่ สวยทุกต้นของพี่เปียกอะ
แล้วปุ๊บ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 เลยผมยังโดนหลอก
number เยอะมาก number เยอะมาก
เออโดนหลอกขายเลยไม่หลอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลอกขายไม่แม่พูด
เดี๋ยวแกมานะ
อยู่ว่าวะไม่ได้หลอกขายแต่คือราคาเนี่ยเขาจะมาตรฐาน
อ่า
500 800 พัน
ใช่ใช่แล้วก็แกก็ เลี้ยงตั้งแต่เป็นต้นเล็กๆเป็นเง่าเมื่อก่อนมันจะมีเป็นเง่าเลยนะ
อืมอ๋ออืมมาเป็นเง่าเลี้ยงมันเป็น
เห็นไหม ถ้าเป็นไวกิ้งเนี่ยจำได้ไหมว่ากับไทเกอร์มันจะมาเป็นเง่าๆเลยนะ
5-6 ปีอะ เออ
แล้วแกเลี้ยงตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะใช้เวลาเลี้ยง จนแตกหม้อจนอะไรแกก็มาขาย
เออ
ก็ใช้เวลานะ
ใช้เวลา
เป็นปีนะที่จริงอ่ะก็ถือว่าราคานั้นก็ไม่แพงหรอก
ครับ ไม่แพง
ตอนนี้เป็นเพราะว่า เนื่องจากคนไทยเก่งเอางี้ดีกว่าเนาะคือทำเมล็ดได้เองเยอะ
อืม
ราคามันก็ลดหลั่นไปตามจำนวน
เออเออ
คนไทยเก่งต้องบอกว่าคนไทยเก่งมากหลายคนเลยนะที่รู้จักกัน
เออใช่ใช่
เนาะ ทำไม้ได้เร็ว
แล้ว
ดัง
คือถ้าไม้ลุงเปี๊ยกเนี่ยต้องรุ่นเก่าที่เขาเก็บแล้วเราต้องไปไล่เก็บทีนึงรู้สึกตอนแกเสียนี่ก็
ใช่
มัน
ใช่ใช่มันเป็นช่วงแบบไม่ทันเตรียมตัวนะคือต้นไม้แล้วก็ของสะสมของพี่เปียกหลายรายการคือเราก็ไม่กล้าไปยุ่งตรงนั้น
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยปล่อยให้เป็นทางบ้านเขาจัดการไปเมื่อก่อนขายเนี่ย ขายแต่ร้านอย่างเดียวไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเลยโซเชียลคือเข้าถึงยากสมัยก่อน
แกขายตอนกลับหอยแครงใช่ไหม
กลับไปใช่
ทาราด้วย ทาราซีเนียกับหอยแครง
ขายทุกอย่างนะจริงๆพี่เปียกขายทุกอย่าง
ยูติแก
ใช่
อ่าผมก็เอามาเหมือนกัน
ไม้คอลเลกชัน
เอามาแกก็เลี้ยงแกเอามา
ไม้นอกหลายตัวแกก็มาเปิดให้พวกเรารู้จัก
อืม เวลาขายทีรู้สึกตอนนั้นจำได้ขายทีแล้วเขาเปิด
ใช่เขาจะมี
อืม
โพยมีอะไรเขาอะนะ
ใช่ใช่
มีรูปเมื่อก่อนก็จะใช้รูปขาย
อืมเอางี้ คุยวันนี้คุยเรื่องพี่เปียกมาในระดับหนึ่งแล้วก็น่าจะหลายคนก็พอที่เคยรู้นะก็จะได้รู้มากขึ้นแล้วก็รู้ว่าแกเนี่ย
อืม เอาเป็นว่าแบบว่าไม่ลืมแกเนาะแบบว่าพูดถึงหม้อข้าวหม้อแกงลิงโดยเฉพาะพันธุ์ไวกิ้งหรือไทเกอร์เนี่ยก็นึกถึงแก
ไม่ลืมแกแล้วก็ ใช่ครบแกเลยตอนนี้พี่ยังขายหม้ออยู่
ยังขายอยู่ครับยังขายอยู่แต่ที่หน้าร้านก็ยังขายหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่แต่ว่ามีเพื่อนเป็นคนทำนะเพื่อนเนี่ยคุณนนท์
ขายอยู่แล้วก็ ทำกับเพื่อน ทุนอานนท์โกวิทวรังกูลท็อปิกพิเชอร์
พูดชื่อเลยแล้วกัน ใช่
ที่ทำกับพี่นนท์ตอนเนี้ย
คือหลักๆเลยเนี่ยคุณนนท์ต้องบอกว่าเขาเป็นคนทำหลัก
อืม
แล้วก็ให้พี่เป็นหน้าร้านให้นะพี่เองอ่ะก็คือตอนนี้
อ๋อ ก็คือสั่งอะไรก็คือที่พี่
พี่เนี่ย ได้ก็คือขอเป็นคนขายแล้วกันเนาะ
อ่า เออ
คือเขาจะเป็นผู้ผลิต
อ่า พี่มีขายอย่างอื่นด้วยนอกจากหม้อใช่ไหม
ใช่ครับก็
แกงน้ำค้างซาลา
อวบน้ำแคคตัส
กับหอยแครงแคคตัสเออแคคตัสนิวงั้นเดี๋ยวพาให้พี่กิตให้กิตพาดูหม้อข้าวหม้อแกงในสวน
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ได้ครับยินดียินดี
กันนะครับ
ได้ดูขนาดกระถางเนี่ยเป็น2 เซนติเมตรนะ
แล้วเวลาเขาใส่เนี่ย เอ้ยมันคนละตัวกันนะพี่ใช่ไหมเขาจะใส่ไว้สองอันเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้คือมันเป็นไม้เมล็ดส่วนใหญ่
ไม้เขาอะ เนี่ย เนี่ยนะมันจะใส่ไว้สองอันเลย
เนาะ ลูกค้านะกำไรนะ
อืม
<laughs> เพราะว่า บางทีกระถางหนึ่งได้2ต้นเลย
อืมต้นหนึ่งนี่เท่าไหร่พี่ตอนนี้
ปกติหน้าร้านก็มีตั้งแต่100 200 300
อย่างเงี้ยเท่าไหร่
ถ้าแบบนี้สีดำๆเนี่ยพี่จะขายหน้าร้านก็ตั้งแต่300 ถึง 500
อันนี้สีเนื้อ
ฮะ
สีเนื้อสีดำอะไรเล่า
เนื้อยังไง
เนื้อไงเนื้อเนี่ยเห็นไหมเนื้อใบ
เนื้อใคร
ตันแล้วอะไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเล่นอะไร มึงไม่เตรียมกับกูเนื้ออะไรกูกำลังงงเนื้ออะไรเนื้อ นี่สีเนื้อ
สีเนื้อไงพี่
กู
เนื้อของต้นไม้เนื้อของต้นไม้อะ
โอ้กูขออันเนี้ยไม่ต้อง
โอเคอ่ะต่อ <laughs> อ่ะอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะไปกิ้งแอมแบ็กอ่ะ
คือถ้าเป็นพวก black เนี่ยจะมีตั้งแต่แบบ
อันนี้พวกแบ็กกิ้งแอมแบ็กอ่ะ
เราคัดความสวยเอาเนาะ
อ่า
200 300 500 แล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ความสวยเอาอะไรเงี้ยครับ
คือแล้วแต่ฟอร์มอะ แต่ฟอร์ม อ๋อ
อันนี้เป็นราคาหน้าร้านนะ
ลูกอย่างนี้เรียกลูกลายใช่ไหม
ลูกลายใช่เราใช้ศัพท์ย่อๆคือลูกลาย
ลูกลายนี่ 150
150 200 300 อีกแล้วแต่เกรด
200 300ไอ้ ยี่ใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยใหญ่อย่างเงี้ยอ่ะ
อย่างพวกมิลาธรรมดาอย่างนี้เริ่มต้นที่100
อย่างเงี้ย
เดียว100 เดียว
โอ้ร้อยเดียวเองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แต่ก่อนเท่าไหร่วะเนี่ย
ใช่
แต่ก่อนแพงนะ
อย่างถ้าเป็นแบบมิลาแข็งปากเขียวใช่ไหมลูกเล่นเยอะสมัยก่อน
เออเออเออ
ต้นนี้ต้องมีประมาณ400-500
วิลาแต่ก่อน400-500
ใช่ครับ
แล้ว
เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะ
ก็จะมีอะไรอีกนะนอกจากหม้อมัน
กาบหอยแครงซาลาซีเนีย
มี แต่ขายหมดไปแล้ว อืมแล้วนำเข้าก็ยังสั่ง
แล้วแต่ว่า สั่ง
พี่ได้ไหมสั่งได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้อยู่แต่ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าก็จะใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันเพราะว่าต้องมาเป็นรอบ
ใช่ใช่ เราใช้ทุนสูง
อืม อืม
เราต้องรอออเดอร์ให้มันพร้อมๆกันถึงจะสั่งได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ๋อโอเค
เพื่อที่ราคามันจะได้ถูกลงไม่งั้นลูกค้าซื้อแพงขึ้น
แล้ววันอังคา รที่เปิด
หลักๆคือประตูของจตุจักรเนี่ยเปิด 11 โมงเช้า
11 โมงเช้า
แต่ว่าตอน 11 โมงถึงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นการลงแบบชุนวุ่นหน่อย ก็แนะนำให้ลูกค้ามาได้ตั้งแต่ประมาณเที่ยงวันพุธก็ขายเช้าแล้วก็ปิด
วันพุธ
6 โมงเย็น
ปิด 6 โมงเย็น
ใช่
วันอังคารก็นี่ทั้งคืนหรือเปล่า
ตอนนี้ให้แค่ 2 ทุ่ม
อ๋อ2 ทุ่มตอนนี้2 ทุ่มแล้ว
ใช่ ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ของโควิดใช่
โควิด พี่มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ เรื่องของหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนาะ ก็อยากให้ดูเป็นต้นๆเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นไม้เมล็ดนะครับ ก็จะแนะนำลูกค้าแบบว่าให้เลือกเอา เพราะว่าตอนนี้ที่สวนเนี่ยเขาไม่ได้ตัดชำแล้วมันเป็นไม้เมล็ดเพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่ว่าชอบแล้วก็คัดเก็บได้เลยเพราะว่าบางทีลูกค้าเคยมาแล้วแบบว่าจะเอาอันนี้อีกเนี่ยมันไม่มีเพราะเป็นไม้เมล็ด ก็คือขายเป็นต้นใครต้นมันเลยก็อยากให้ลูกค้าแบบชอบต้นไหนก็เอาเลยเนาะ
บางทีมันไม้เมล็ดนะมันไม่มีแล้วอ่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะบอกว่า
เออ
80-90% เป็นเมล็ดหมดเลยราคามันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ถูกมากตอนนี้ถูกมากต้องบอกเลยว่าถูกมาก
ครับ แล้วก็ ยังไงก็วันนี้คงได้ทั้งเนื้อหาแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับพี่เปียกนะพี่เปียกแล้วก็พี่กิ่ง
ได้ โอเค เป็นพี่เปียกพี่เปียกใช่
พี่เปียกบุคคลในตำนานแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์เราก็คือ <laughs> สล็อตเซ็ตคอฟฟี่นะครับ
ครับอร่อยมากครับ
อร่อยมากอร่อยใช่ไหมอร่อย
คือควรสั่งมากินก่อนแล้วก็ใช้วิจารณ์ญาณตัวเองแล้วกันนะฮะ
ควรต้องสั่ง ควรต้อง เอ้ยไม่
แต่อ๋อไม่ใช่คือหมายความว่าควรลองสั่งมากินเองแล้วไม่ต้องไปเชื่อคนอื่น
ต้องกินแล้ว ไม่ต้อง
ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเงี้ย
ใช่
กินเลยครับ
กินปุ๊บอร่อยเลย
ต้องกินต้องกิน
ต้องกินนะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ต้องกิน อ่า
Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ